เราเป็นตลก อายแสนอาย อกเอ้ยอก น้ำตาฉันโชกไม่ชื่อ
ต้องมาอับอายขายหน้า ก็เห็นแล้วว่าไม่ไหว ตอนไปก็อับ ตอนกลับก็อายมันแสนจะอายคนอื่น
เราต้องลุกไล่ออกไปตามล่าในเมื่อมันมา หมิ่นเรา จะปล่อยไว้หรือไรเอายังไงกันเล่าไม่อยากให้พระเฝ้า ทนฝืน
รามิทร นาตยา จะไปทวงแค้นข้า กลับคืน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ถวายบังคมพี่
ทรงพระเจริญพระเจ้า
ทูจ้า
นับเป็นเวลาเกือบ1 ปีที่